คุณผู้ชมคะ ไทย พี บี เอส เคยได้รับเบาะแสว่ามีคนนำบัตรคิวหรือคูปองการฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นบัตรคิวที่ได้สำหรับกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปขายต่อนะคะ และวันนี้ก็ได้รับเบาะแสอย่างต่อเนื่องค่ะ ว่าที่ศูนย์กีฬาเวชสอง ศูนย์กีฬาเวชสอง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น มีคนที่พยายามไปหาซื้อคูปองนี้นะคะ และให้ราคาถึง ห้าร้อย บาท ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าไม่ได้มีการลักลอบทำแบบนี้ เพราะว่ามีมาตรการตรวจสอบอย่างเข้มข้นค่ะ
แต่ความจริงเขาจะมีใบเบยอะไรมาให้นะ ไม่มีใบ
ชายที่ถูกบันทึกภาพคนนี้พยายามติดต่อขอซื้อคูปองสำหรับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กับทีมข่าวไทย พี บี เอส ที่หน้าประตูทางเข้าอาคารกีฬาเวทสอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง อ้างว่าเคยซื้อในลักษณะนี้มาแล้วที่ย่านคลองเตย
ที่พี่ตำรวจขอไม่ได้ที่พี่บอกอ่ะ
ขอน่าจะได้อยู่ ดูคลองเตยอ่ะผมขอได้หลายใบ
อ๋อ
สสอนอไหนนะ
เขามีความพยายามติดต่อขอซื้อกับทีมข่าวถึงสองครั้ง บอกว่าพร้อมซื้อคูปองให้ราคาสูงถึงใบละ ห้าร้อย บาท และต้องการแบบไม่จำกัดจำนวน เพราะต้องการนำไปให้ลูกจ้างที่เป็นแรงงาน
มียังไง
มีมีป่ะมีคนขายป่ะแต่ว่าดูคลองเตยมีคนขายใบละห้าร้อย
ที่นี่หาไม่ได้เลยอะเด ไม่รู้จะไปหาจากใครเหมือนกันอะ
เจ้าหน้าที่น่าจะมีเก็บไว้อยู่
เออกี่ใบไม่รู้เจ้ากี่ใบ
อ่ะ มีไหม
อยากได้กี่ใบ
เอาเยอะๆก็ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายหน้าอาคารกีฬาเวทสอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง สถานที่ของการบันทึกภาพอยู่ตรงจุดรอก่อนเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นี่เป็นสถานการณ์ที่สอดคล้องกับข้อมูลของกลุ่มอาสาเส้นด้าย และข้อมูลจากเบาะแสที่ไทย พี บี เอส เคยได้รับมาก่อนหน้านี้ ว่ามีกลุ่มคนพยายามหาซื้อและจำหน่ายคูปองสำหรับฉีดวัคซีน เมื่อสอบถามกับประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนในวันนี้ หลายคนบอกว่าไม่ทราบว่ามีการซื้อขายจริงหรือไม่ แต่มีข้อมูลสำหรับบุคคลที่ไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ในที่ดินแดง กับได้รับวัคซีนก่อนคนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมอ่ะเขามาเนี่ยเขาเขาสมัครที่นี่แต่บัตรประชาชนเป็นของอ่างทอง
ต่างจังหวัดก็ฉีดได้
ฮะ
ต่างจังหวัดก็ฉีดได้
จริงได้แล้วมันมีแล้ววันเมื่อวันวันวันพฤหัสที่แล้วที่วันหยุดอ่ะฝรั่งก็มาฉีด
อืมนี่แม่อาจารย์อยู่
แต่พี่เป็นคนในดินแดงอีกแต่ดันฉีดไม่ได้เหรอ
นี่อยู่แฟลตเนี่ยเขาบอกไม่ได้ต้องไปขอบัตรคิวอะไรโอ้โอ้งงบัตรประชาชนอยู่แฟลตดินแดงเนี่ย
เอาแล้วคนที่มาเพื่อนพี่อ่างทองเขามีบัตรมาจากไหนอะ
ไม่ก็คือพักอยู่ที่นี่ไง
อ๋อ
ผมก็ผมก็พักอยู่แถวๆนี้แหละ
ประเด็นที่เกิดขึ้นนำไปสู่การตั้งคำถามว่าขั้นตอนการขอโควต้าฉีดวัคซีนมีขบวนการอย่างไรบ้าง ไทย พี บี เอส สอบถามข้อมูลจากประชาชนที่อาศัยอยู่ย่านดินแดงได้รับคำตอบว่าประชาชนในพื้นที่ได้รับคูปองจากประธานชุมชน มีขั้นตอนการขอรับสิทธิ์คือนำบัตรประชาชนและสำเนาไปยื่นแสดงตัวตนกับประธานชุมชนว่าอาศัยอยู่ในเขตดินแดงจริงจึงจะได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีน ตรงกับข้อมูลของเลขาชุมชนเคหะหนึ่งดินแดงที่ระบุว่า ประธานชุมชนจะเป็นผู้รวบรวมรายชื่อของลูกบ้านและยื่นเอกสารขอสิทธิ์จากสำนักงานเขตดินแดงก่อนกระจายคูปองให้กับผู้ที่ยื่นรับสิทธิ์รวมไปถึงบุคคลภายนอกที่เดินทางมาทำกินในเขตดินแดงก็จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงและได้รับสิทธิ์การฉีดวัคซีนด้วย
ทางเคหะก็มีโครงการนี้อีก ให้ป้าทำอีก ให้หาคนตอนนี้ไม่จำกัด ให้เอาในละแวกดินแดงเนี่ยแฟลตทั้งหมดเนี่ยควบคุมทั้งหมดเนี่ย ให้หารายชื่อมาเยอะๆ เพื่อจะได้ควบคุมได้ โดยทั่วถึง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครปฏิเสธว่าไม่มีการซื้อขายบัตรคิวฉีดวัคซีนเพราะต้องตรวจตัวเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักไม่จำเป็นต้องซื้อขายเพราะกทมจัดให้ได้
ไม่มีหรอกมันต้องลงทะเบียนเลขสิบสามหลักชื่อรูปถ่าย อย่างเนี้ยถ้ามาลงทะเบียนปั๊บ ไม่ใช่ว่าจะเอามาขายให้คนนี้ก็ไม่ได้ขายให้คนนี้ก็ไม่ได้เพราะเลขสิบสามหลักแล้วใบหน้าเขาจะตรวจหมดเลยครับ พอจะเข้ามาเนี่ยเขาจะตรวจสิทธิ์ว่าท่านมีสิทธิ์ไหม
นอกจากนั้นไทย พี บี เอส ยังได้รับข้อมูลว่าขั้นตอนการซื้อขายคูปองยังอาจเกิดขึ้นได้จากบุคคลที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ไม่ได้ทำลายคูปองทิ้ง แต่เก็บคูปองไว้เพื่อจำหน่ายต่อแต่ประเด็นนี้จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติม